ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
น้องวีจิอาสาพาคุณย่ามยุรี เดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้านอบอุ่นไปทั้งหัวใจ และดูเหมือนว่าเรื่องราวความดราม่าระหว่างหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์และอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั้นจะจบลงด้วยดี ด้วยการแยกกันอยู่และลูกสาวคนเดียวน้องวีจิก็อยู่ในสิทธิ์การดูแลของผู้เป็นพ่อฝ่ายเดียว และอนุญาตให้เจอผู้เป็นแม่ตามตกลงเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าหนุ่มศรรามและติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั้นจะหย่ากัน แต่น้องวีจิเองก็ยังคงเป็นที่น่ารักร่าเริง ล่าสุดทางด้านหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์คลิปของลูกสาวน้องวีจิหลังเจ้าตัวออกไปทำงาน แต่งานนี้ก็หมดห่วงเมื่อทางด้านลูกสาวตัวน้อยน้องวีจิพาคุณย่ามายุรี เดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้าน โดยงานนี้ทางด้านหนุ่มศรรามก็ได้ออกมาโพสต์คลิปความอบอุ่นพร้อมบรรยายว่า ป๊าป๊าตั้งใจทำงานนะคะ วีจิพาคุณย่าเดินออกกำลังกายเองค่ะ วีจิตั้งใจทำงานดูแลแม่ลูกให้ดี แฮชแท็กซามูไรพ่อลูกอ่อน แฮชแท็กติดดินแต่บินได้ แฮชแท็กสองกายหัวใจเดียว แฮชแท็ก เอส ที วี จี แฮชแท็กเซฟวีจิ แอทศรรามแฟนคลับ